สวัสดีครับทุกท่านครับ วันก่อนได้มีโอกาสรีวิวผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของการเจ็บบริเวณหัวไหล่นะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ Bugarin ตัวนี้นั่นเองนะครับ หลังจากที่รีวิวออกไปนะครับ ก็มีหลายท่านสนใจว่ารับประทานยังไง แล้วก็สั่งซื้อได้จากที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งตรงนี้เลยนะครับว่ากล่องนี้มีทั้งหมดอยู่ 10 ซองนะครับ ใน 1 ซองจะมีทั้งหมดอยู่ 4 เม็ดรวมเป็น 40 เม็ดนะครับ ก็เวลารับประทานผมจะรับประทาน 2 ครั้งก็คือตอนเช้านะครับ แล้วก็ก่อนนอนวันละ 2 เม็ดก็เพียงพอนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ราคาทั้งหมดกล่องนี้นะครับ 299 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าวันนี้สั่งซื้อ 2 กล่องนะครับ ก็ราคา 590 บาท แล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจดูแลสุขภาพอยากหายจากอาการเจ็บป่วยนะครับ ที่มีอาการเรื้อรังนะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกายต่างๆ ตามข้อนะครับ ก็ให้ Bugarin นะครับ เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดนะในเรื่องของร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะครับ เสริมภูมิต้านทานต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ Bugarin ของแท้ต้องมีเครื่องหมาย original ตรงนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียแท้ 100% นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ